สวัสดีค่ะ พวกเรา Phenocorp Plus นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนี้เนี่ยได้ทำเป็นสเปรย์สารสกัดจากธรรมชาติเพื่อลดโอกาสการสัมผัสของจุลินทรีย์ไวรัส และช่วยให้ความชุ่มชื้นในช่องปากสำหรับเด็กค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าพวกเราได้ทำเป็นสเปรย์ฉีดปากสำหรับเด็ก โดยสารออกฤทธิ์หลักนะคะ ก็จะเป็นสารกลุ่มเคอร์ซิติน แล้วก็เป็นไกลโคไซด์นะคะที่อยู่ในสารสกัดจากเชอร์รี่กาแฟ ซึ่งเป็นของเสียหรือว่าของเหลือจากอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟนะคะ โดยคุณสมบัติทั้งหมดนะคะของผลิตภัณฑ์ของเราคือลดโอกาสในการที่จะติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียรวมทั้งโควิด สิบเก้า ในขณะที่เด็กเขาถอดแมสนะคะ ลดการอักเสบจากการใช้เสียงแล้วก็ให้ความชุ่มคอ แล้วก็หายใจได้สะดวกค่ะ ซึ่งตัวของลูกค้านะคะก็จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างคือ user กับ buyer นะคะ ตัวของ user เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเด็กตั้งแต่ สองถึงสิบเอ็ด ปีที่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ แล้วก็กรุงเทพหรือจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วน buyer ก็จะเป็นกลุ่มของผู้ปกครองที่มีเด็กอาศัยอยู่ในเชียงใหม่กรุงเทพตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ โดยจุดเด่นนะคะก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองจากไวรัส ได้ในขณะที่เด็กใส่แมสแล้วก็ออกไปนอกบ้านนะคะ และสามารถฉีดได้โดยตรงในช่องปากค่ะ และมีประสิทธิภาพอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Phenocorp Plus หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม ห้า หก สอง สี่ Happiness is seeing your family happy ให้ Phenocorp Plus ดูแลลูกน้อยของคุณค่ะ